นะครับว่าถ้าเข้าทำการโจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกา หรือมีการโจมตีทหารของอิสราเอลนะครับอิหร่านก็จะถูกโจมตีอย่างหนักนั่นหมายความว่าจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันทองและก็หุ้น ซึ่งแน่นอนฮะราคาทองก็มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นน้ำมันก็เช่นกันนะครับซึ่งคิดว่าไม่เกิน3วันฮะ โอกาสที่จะเปิดสงครามนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศวันนี้นะครับหลังจากทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่ง นะครับแล้วก็ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา รอ นะครับเพียงการสาบานตนสภาวะเศรษฐกิจของโลกก็แกว่งไปแกว่งมา อย่างน่าสนใจทองคำก็หันกลับมาพุ่งขึ้นตอนนี้ ต้นสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันแล้วก็ทองคำปิดบวกหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปิดผสมผสานหลังเฟด ปรับอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ราคาน้ำมันปรับขึ้นเกือบ 1% ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ตลาดทบทวนนโยบายต่างๆนะครับ ของว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ส่งผลกระทบอย่างไรต่ออุปทานส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานและทองคำนั้นปิดบวกขึ้นมา หลังเฟดแถลงปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% ฮะแต่ยังคงสูงไม่มากนะครับยังคงสูงอยู่ในระดับล่างอยู่ ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินฮะต่อสายแสดงความยินดีกับทรัมป์บอกรัสเซีย พร้อมแล้วสำหรับการเจรจา ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนะครับแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์ต่อชัยชนะในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกายกย่องว่าเขา แสดงออกถึงความกล้าหาญ ครั้งที่ถูกมือปืนรายหนึ่ง พยายามลอบสังหารและบอกว่ามอสโกพร้อมเจรจากับว่าที่ประธานาธิบดีจากรีพับลิกัน รายนี้นะครับส่อเสียดแดนฮะเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเข้าตาจนโวยยุโรป เสนอยูเครนรอมชอมรัสเซียหลังทรัมป์ชนะการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโวโรโดมีเซเลนสกี้นะครับแห่งยูเครน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาออกมาโวยวายเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะยอมรับได้ต่อกรณีที่ยุโรปเสนอให้ประนีประนอมกับรัสเซีย เพื่อระงับปฏิบัติการรุกรานในยูเครนด้านการเคลื่อนไหวซึ่งมีขึ้นหลังจากที่มอสโกเรียกร้องให้ตะวันตก เข้าสู่การเจรจาโดยตรงเพื่อยุติสงคราม ภายหลังโดนัลด์ทรัมป์คว้าศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา โจไบเดนก็ทิ้งทวนฮะ ฝูงบิน F15 ถึงตะวันออกกลางนะครับเป้าหมายส่งคำเตือนเข้มถึงอิหร่าน ฝูงบิน F15 ของ สหรัฐอเมริกาเดินทางถึงตะวันออกกลางแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีจากการเปิดเผยของกองทัพอเมริกัน หลังวอชิงตันแถลงส่ง ทรัพย์สินทางทหารเพิ่มเติมเข้าไปประจำการในภูมิภาคแห่งนี้เพิ่มเติมเพื่อส่งสัญญาณเตือนอิหร่านนะครับปฏิบัติการโจมตีอิหร่านมีขึ้นหลังจากที่ อิหร่านทำการโจมตี ขอไปฮะปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลมีขึ้นหลังจากที่อิหร่านทำการโจมตีอิสราเอลครั้งใหญ่2รอบในปี 2024 หนแรกในเดือนเมษายนแก้แค้นกรณีการโจมตี นะครับสถานกงสุลของเตหะรานใน ดามัสกัสนะครับเมืองหลวงของซีเรียที่กล่าวโทษว่าฝีมือของอิสราเอล และ อีกรอบเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมที่อิหร่านกล่าวอ้างว่าเป็นฝีมือการแก้แค้น ในเหตุลอบสังหารบรรดาผู้นำกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายที่พวกเขาให้การสนับสนุนตะวันออกกลาง ซึ่งกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลเช่นกัน นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินนะครับทำการอพยพพลเมืองออกจากอัมสเตอร์ดัมนะครับหลังเกิดเหตุรุนแรงโจมตีชาวยิว นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูมีคำสั่งส่งเครื่องบิน2ลำไปอพยพพลเมืองออกจากเมือง กรุงอัมสเตอร์ดัมของเนเธอร์แลนด์ทันทีนะครับหลัง พลเมืองของอิสราเอลตกเป็นเหยื่อการใช้ความรุนแรงซึ่งตามกระแสข่าวระบุว่าการโจมตีที่เชื่อมโยงกับการแข่งขันฟุตบอลแมตช์หนึ่ง นะครับกองทัพของอิสราเอลยืนยันว่ามีการส่งเตรียมภารกิจกู้ชีพไปช่วยเหลือพลเมืองโดยประสานกับรัฐบาลของเนเธอร์แลนด์ หลังจบศึกดวลการแข่งขันฟุตบอลซึ่งเป็นสโมสรที่มองว่ามีรากเหง้าจากชาวยิว นะครับโดยฝ่ายแรกเอาชนะกันไปด้วย 5-0 สกอร์นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ ฝูงลิงหลุดออกจากห้องทดลองของสหรัฐอเมริกาผวา แพร่ระบาดโรคร้าย ชาวเมืองแห่งหนึ่งในเซาท์แคโรไลนาสหรัฐอเมริกาต้องอยู่ในอาการหวาดผวา หลังได้รับคำเตือนให้หลีกเลี่ยงฝูงลิงที่อาจติดเชื้อหลังจากลิงราว 40 ตัวหลบหนีออกจากศูนย์วิจัยแห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันรายงานข่าวแจ้งว่าฝูงลิงหลุดออกจากศูนย์วิจัย วานอนอัลฟาเจเนซิลนะครับในเมือง เยมาซี ทางเมืองชาวตันนะฮะทางตะวันตกเฉียงใต้ราว100 กิโลเมตรเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ การ อัลฟาเจเนซิฟนะครับใช้ศูนย์วิจัยในเยมาซีเลี้ยงดูลิงสำหรับการวิจัยทดสอบทางการแพทย์ ขณะที่เว็บไซต์ของบริษัทระบุว่าพวกเขาให้บริการวิจัยชีวภาพ พันธุกรรมลิง จากนั้นลิงเหล่านั้นก็ถูกนำไปใช้สำหรับการทดลองทางเทคนิค สำหรับโรคต่างๆเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ฝูงลิงหลบหนีออกจากศูนย์อัลฟานะครับครั้งที่ 2 ในรอบ1ทศวรรษโดยก่อนหน้านี้มี ลิงหลบหนีราวประมาณ19ตัวในปี 2016 สูญหายไปราว6ชั่วโมงก่อนทั้งหมดจะถูกจับกลับมานะครับในขณะที่ปลุก ประชาชนนั้นสู้ ยามฝั่งของไต้หวันมีการประกาศแจกเงินให้ผู้แจ้งเบาะแสกิจกรรมทางทะเลของทางฝั่งจีน หน่วยยามฝั่งของไต้หวันประกาศแจกเงินรางวัลสูงกว่า 200,000 บาท สำหรับผู้แจ้งเบาะแสกิจกรรมทางทะเลของจีน ซึ่งรวมถึงเรือรบเรือดำน้ำโดยระบุว่านี่เป็นการดึงพลังมวลชนเข้าร่วมช่วยเสริมกำลังของยามฝั่งที่มีอยู่อย่างจำกัดไต้หวันก็โอดครวญตลอด 5 ปีที่ผ่านมาถูกรัฐบาลจีนแผ่นดินใหญ่ ยกระดับกิจกรรมทางทหารข่มขู่มากขึ้นซึ่งทำให้ยามฝั่งไต้หวันจำเป็นต้องปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนทางทะเลบ่อยขึ้นนะฮะหลังจากที่ไต้หวันไปสวามิภักดิ์กับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา และซื้ออาวุธเตรียมพร้อมที่จะรบกับทางฝั่งจีนในขณะที่ผู้อพยพก็เร่งเดินเท้า เข้าสหรัฐอเมริกาก่อนทรัมป์จะดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี ผู้อพยพกลุ่มใหญ่กว่า 100 คนเดินทางด้วยเท้าข้ามพรมแดนจากเม็กซิโกเข้าสู่อีเกิลพาสในรัฐเท็กซัสของสหรัฐอเมริกาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในปี 2024 พร้อมคำมั่นสัญญาปกป้องพรมแดนกวาดล้างผู้อพยพผิดกฎหมายอย่างจริงจังหนังสือพิมพ์ New York Post อ้างข้อมูลแหล่งข่าวนะครับ ตำรวจตระเวนชายแดนของสหรัฐอเมริการะบุว่าผู้อพยพจำนวนมากพยายามที่จะลักลอบเข้าสหรัฐอเมริกาก่อนทรัมป์จะดำรงตำแหน่งในปีหน้าและนำนโยบายแข็งกร้าว ต่อผู้อพยพมาใช้ ซึ่งระหว่างการหาเสียงของทรัมป์ได้มีการประกาศก้าวว่าหากชนะการเลือกตั้งก็จะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อปกป้องพรมแดนตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาและจะเนรเทศผู้อพยพผิดกฎหมายหลายล้านคนออกจากสหรัฐอเมริกาขณะเดียวกันทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาก็มี คาราวานผู้อพยพขนาดใหญ่ 3,000 กว่าคนรวมตัวกันที่เม็กซิโกโดยมีทั้งชายทั้งหญิงและก็เด็กนะครับแล้วก็เดินเท้าเข้ามาทางตอนใต้ของแดนจังโก้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา จากข้อมูลของทางสหรัฐอเมริกาพบว่าผู้อพยพ 10 ล้านคนหลั่งไหลเข้าสหรัฐอเมริกาภายใต้รัฐบาลของโจไบเดนและแฮร์ริส โดยในช่วงเดือนตุลาคมปี 2021 ถึงเดือนกันยายนปี 2022 มีผู้อพยพข้ามแดนผิดกฎหมายประมาณ 2.2 ล้านคน ซึ่งถือเป็นตัวเลขสูงสุดในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมา อาการไม่ค่อยดีฮะนิสสันก็กำไรดิ่งฮวบ 93% แถลงปลดพนักงาน 9,000 อัตรา ค่าย รถญี่ปุ่นนิสสันนะครับแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาปรับลดพนักงาน 9,000 อัตราหลัง ปรับลด ความคาดการณ์นะยอดขายตลอดทั้งปีระบุทางบริษัทกำลังใช้มาตรการเร่งด่วนในการจัดการกับสถานการณ์ที่กำลังรุนแรงขึ้น ในขณะที่หลังบ้านทำพิษ นะครับผู้นำเกาหลีใต้ออกมาขอโทษนะครับกรณีภรรยารับกระเป๋าแบรนด์เนมถูกกล่าวหาว่าปั่นหุ้น ประธานาธิบดียุนซุกยอน แห่งเกาหลีใต้นะครับ ออกมากล่าวขออภัยต่อกรณีอื้อฉาวต่างๆที่พัวพันถึงภรรยาตนเองโดยเฉพาะเรื่องที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งรับของขวัญเป็นกระเป๋าหรูแบรนด์เนมนะครับ Dior รวมถึงถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมในการปั่นหุ้นในการแถลงข่าวผ่านสื่อโทรทัศน์ ประธานาธิบดียุนยอมรับว่านางคิมยอนฮีภรรยาของตนเอง นะครับพฤติกรรม ตัวให้การ ภรรยาของตนเองควรจะประพฤติตัวให้ดีกว่านี้ขณะเดียวกันก็อ้างว่าภาพลักษณ์ของเธอถูกใส่สีตีไข่ให้ดูเลว นะครับและข้อกล่าวหาอย่างนี้ก็รุนแรงจนเกินจริง สงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนนะครับตอนนี้กำลังส่ออาการไม่ค่อยจะดีนักหลังจากที่ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแสดงความยินดีกับทรัมป์และยืนยันจะพร้อมทำการเจรจา ในขณะที่ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแสดงท่าทีโวยวาย นะครับเพราะตอนนี้ถ้าทรัมป์ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในปีหน้าเมื่อไหร่ สิ่งที่จะตามมา อย่างแน่นอนจากนโยบายที่เกิดขึ้นก็คืองดสนับสนุน นะครับยูเครนแล้วก็เปิดให้มีการเจรจาเมื่อไหร่นั่นหมายความว่ายูเครนจะเสียดินแดนในทันทีแน่นอนฮะทรัมป์ก็มีท่าทีในการที่จะเอื้อ ไปยังฝั่งของรัสเซียมากกว่าและสถานการณ์ที่ผ่านมาสงครามที่เกิดขึ้นในยุคของโจไบเดนไม่ค่อยส่งผลดีเท่าไหร่ฮะกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะได้ขายอาวุธเพิ่มเติมขึ้นก็ตาม ประเด็นที่น่าจับตามองตอนนี้ นะครับเหตุการณ์ในอิสราเอลนะครับซึ่งปรากฏว่าเหตุเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นที่กรุงอัมสเตอร์ดัม นะครับต้องมีการอพยพ นะครับผู้ที่ เข้าไปชมกีฬานะครับของอิสราเอลเพราะโดนถล่มอย่างหนักและโดนเล่นงาน รัฐบาลต้องอพยพออกมาจากกรุงอัมสเตอร์ดัมแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือตอนนี้เครื่องบิน F15 ของสหรัฐอเมริกา เข้าทำการประจำการในอิสราเอลเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนฮะโอกาสที่ใช้ความรุนแรงในช่วงที่ประธานาธิบดี โจไบเดนยังคงดำรงตำแหน่งอยู่นะครับก็มีความเป็นไปได้สูงฮะนั่นหมายความว่าสิ่งที่จะตามมาคือราคาทองคำที่กำลังพุ่งสูงขึ้น สาเหตุที่ทองพุ่งสูงขึ้นก็เกิดจากเฟดฮะธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา นะครับ ลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะครับสิ่งที่ตามมานะครับทองก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่เมื่อไรก็ตามนะครับสงครามเกิดขึ้นซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงฮะที่สหรัฐอเมริกาจะจัดชุดใหญ่ ให้กับอิสราเอลที่ผ่านมาอิสราเอลก็ทำการโจมตีอิหร่านอย่างต่อเนื่องฮะการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะทำการโจมตีอิหร่านอีกรอบร่วมกับอิสราเอลมีความเป็นไปได้สูง ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาก็มีการเตือนอิหร่านนะครับว่าถ้าเข้าทำการโจมตีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาหรือมีการโจมตีทหารของอิสราเอลนะครับอิหร่านก็จะถูกโจมตีอย่างหนักนั่นหมายความว่าจะส่งผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันทองและก็หุ้นซึ่งแน่นอนฮะราคาทองก็มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นน้ำมันก็เช่นกันนะครับซึ่งคิดว่าไม่เกิน3วันฮะ โอกาสที่จะเปิดสงครามนั้นมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างใน พระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป